สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณ
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้ชมเข้าสู่รายการ
เห็นป่ะ
Lovetaurant ค่ะ และวันนี้นะคะแขกรับเชิญเป็นพี่ชายสุดหล่อ ขอต้อนรับพี่ดุ๊กภานุเดชนั่นเองนะคะคิดถึงมาก
ครับ คิดถึงเช่นกัน
ตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็ทำเบื้องหลัง
ค่ะ
ช่วงนี้
เบื้องหน้า
ก็จะมี เบื้องหน้ามีแต่ว่าก็น้อยครับเพราะว่าไปทำเบื้องหลังเยอะ
อ๋อ ไปโฟกัสกับเรื่องเบื้องหลัง
เบื้องหน้าตอนนี้ก็มีละครช่อง3 3เรื่องก็เล่นเป็นบทพ่อตายหมดเลย
<laughs> เป็นคือเราเป็นพ่อแล้วก็ตาย
พ่อตาย แล้วก็ตายทุกเรื่องเลย
<laughs>
ก็รอดูแล้วกันแรงตะวัน
ค่ะ
มีละครของโดนัทมีละคร กุหลาบตัดเพชร
แล้วงานเบื้องหลังเหรอคะ
โฟกัสที่รายการติทิครัวแล้วก็ครัวแล้วแต่คิดครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเรียกว่าเป็น Creative Inspiration ให้กับ Production ละครของชลลัมพีทางช่อง 3 ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ My Hero
My Hero นี่เป็นเกี่ยวกับอะไรคะเนี่ย
ก็เป็นเรื่องราวที่ เหมือนกับปลุกกระแสให้คนเข้าใจว่าจริงๆคนเราทุกคนสามารถที่จะเป็นฮีโร่
นั่นก็คือทำความดีนั่นเอง
ใช่ได้นะครับก็เป็นซีรีส์5เรื่อง
วันนี้นะคะพี่ดุ๊กมาบ้าน Lovetaurant หลังจากที่มาตั้งแต่นู้นนานมากเลย
เป็น10 ปีละ
เป็น 10 ปีแล้วนะคะ วันนี้อ๋อมจะทำเป็นวาฟเฟิลเบอร์เกอร์ไก่ทอด อกไก่ดี
อกไก่ดีนะไม่ มีไขมัน
ใช่ งั้นเดี๋ยวอ๋อมจะ หมักนิดหนึ่งก่อน
ครับหมักด้วยอะไรบ้าง
มีพริกไทย แล้วก็มีเกลือนิดหน่อย แต่ว่าเราไม่ต้องกินเค็มมากนะ เพราะว่าเค็มเนี่ยมันทำให้เราอ้วน ให้พี่ดุ๊กตอกไข่ให้หน่อยค่ะ เป็นสิ่งที่ยากมาก
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ดูท่าก็รู้
ดูท่ารู้เลยอ่ะ
นี่ขนาดทำรายการช่วยเขาทำรายการอาหารนะแต่ไม่เคยลงไปเลยก็ชาคริตก็ทำหมดเลยครับ
แล้วพี่ดูคือคิดเมนูด้วยป่ะหรือไม่ชาคิด
แรกๆก็ช่วยคิดแล้วคง <laughs> ไม่ค่อยจะเป็นแล้วแต่คิดเท่าไหร่
อ๋อ
ชาคริตคิดหมดทุกอย่างครับเขา born to be คนนี้
หรอ พี่ดุกนี่ถ้า
เขามีความสุขที่จะทำ
ใช่ไหม
จ้ะ
ทำเยอะแยะมากมายหลายคนอาจจะยังไม่ทราบเด็กรุ่นใหม่ว่าพี่ดุกเข้าวงการมาได้ไงคะ
<laughs> โอ
เฮ้ยเขาเล่นละครเวทีจ้ะคุณผู้ชม
้ ใช่ เฮ้ยเขาเคยเป็น1 ใน 10แพรว
อุ้ยใช
แล้วตอน่นั้นน่ะก็พอเข้ามหาวิทยาลัยรุ่นพี่ก็เลยชวนไปเล่นละครที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ก็ น่า
แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่ปิ่นแกเป็นเลขาของท่านอาจารย์เสรีวงษ์มณฑา
ค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์เสรีเนี่ยทำละครเวทีครับนี้แกก็มาทำอีกเรื่องชื่อเรื่องล่องเรือรักท
ค่ะ เรื่องอะไรคะ ร่องเรือรัก
ี่ โรงแรมเอเชียโดยที่พี่ต้อมารุตสาโรวาทเป็นผู้กำกับ
อ๋อ
นี่คือครูของพี่เลยทางด้านการแสดงรุ่นพี่คือพี่ปิ่นเนี่ยก็แนะนำว่าเอ้ยเด็กคนนี้หน่วยก้านดีน่าจะเล่นได้ก็ให้ไปเล่นก็เล่นเป็นตัวประกอบครับ
ค่ะ หรอ
เจอพี่แหม่มทิติมาพี่ตุ่มชลิต
อุ๊ย
เจอป้าแจ๋ว เจอพี่แจงวราพันธ์
ตอนนั้นเลย อุ้ยทุกคนแบบว่า
ปัจจุบันนี้ทุกคนเป็นแบบว่า ตอนนั้นทุกคนก็เด็ดอยู่แล้วนะ
ปรมาจารย์อ่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ไปเล่น เล่นอยู่อ๋อเจอพี่หนึ่งนึกคิด
อืม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่หนึ่งแกมาไม่ได้ด้วยสาเหตุว่าไปถ่ายหนังแล้วกลับมาไม่ทัน
แล้ว
ก็พี่ต้อกับอาจารย์ก็ถามว่าเล่นได้ไหม
อ่ะ
เล่นแทนได้ไหมคืนนั้นไอ้ความบ้าบิ่นของเราอะนะ
ได้
ได้ครับก็เล่น จากนั้นเขาก็เลยเห็นว่าเออไอ้คนนี้มันกล้ามั้ง
แค่ อืม
เรื่องต่อมาพี่ต้อก็เลยเอาไปเล่นที่มนเทียน
ค่ะ
สมรสป่าแป้งเล่นเป็นพระรองเลยแต่ว่าไอ้เรื่องที่3เนี่ยพี่ได้รางวัลหน้ากากทองคำจาก การประกวดละครเว
หน้ากากทองคำ
จากการประกวด ไอ้ละครเวที
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยทำให้กันตนาสนใจมาทาบทามไปลองเล่นทีวีดูครับ
แล้วตอนเด็กๆเราคิดไหมว่าโตขึ้นมาเราจะเข้ามาในวงการนะคะ
เราคิดว่าเราอยากเป็นนักแสดงชอบ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
พอดูละครหรือว่า
ทำไมเหมือนหนูเลยล่ะ
ดูละครเวทีดูแล้วรู้สึกเราทำได้
เหมือนอ๋อมเลยตั้งแต่เด็กคือ
แต่ไม่ได้อยากดังนะแต่อยากเล่น
ไม่ได้อยากดังแต่อยากอยู่ตรงเนี้ย
ไปดูละครเวทีปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขึ้นไปอยู่ตรงนั้นทำได้เราทำได้อย่างเงี้ยื
ชอบ อ ม
แล้วเราก็กลับมาทำที่มหาวิทยาลัยกลับมาทำที่โรงเรียนอยู่บ้าๆบอๆอะไรของเราไปอยู่เรื่อยๆ
อันนี้มอกรุงเทพรุ่นไหนคะ
อย่าถามรหัส29อ่ะ
<laughs> สามีก็มอกรุงเทพเหมือนกัน
<laughs> เพิ่งฉลอง30ปีกันไป
แล้วพี่ดุ๊กยังอยากจะทำอะไรอื่นไหมอ่ะมีแบบว่าธุรกิจเป็นพวกแบบผลิตภัณฑ์หรืออะไรที่เขาฮิตๆกันเงี้ยค่ะ
ณตอนนี้ก็ยังยุ่งอยู่เรื่องของการทำเบื้องหลังแล้วก็มีธุรกิจใหม่กันก็คือทำร้านอาหาร
ไอ
ครัวแล้วแต่คิด
้
ชื่อร้าน Kitchen
ทำไมชื่อครัวแล้วแต่คิดจะเป็นของพี่ดุ๊ก
ไม่ ชื่อร้าน Kitchen
ร้าน Kitchen
by ครัวแล้วแต่คิดไม่ใช่ของพี่คนเดียวก็คือเป็นของ
บอ
ชาคริต วุ้นเส้น
อ่า
เรพี่ที่ต้นณัฐนนท์จ๋ายศนี
ค่ะ อ๋อหลายหุ้นอยู่เนาะ
ฮะแล้วก็มีอีกก็คือทีมที่ทำ
อืม
รายการ ครับ
ทั้งหมดเลยเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีทั้งหมดเนาะมันเหมือนกับเป็น partner ที่เราแบบรู้ใจอ่ะ
ครับ ก็หาเรื่องด้วยกันไงหาเรื่องมาเป็นเจ้าของร้านอาหารกันไม่รู้จะเป็นยังไงหมู่หรือจ่า
<laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะทำวอฟเฟิลแล้วนะ
จ้ะ
จริงๆแล้วคือแป้งอันเนี้ยมันก็เหมือนกับแป้งอเนกประสงค์ค่ะ
อืม
คล้ายๆกับแป้งทำแพนเค้กอ่ะ
ครับ
มันจะมีงานปลายปีนี้ค่ะเป็น Bangkok Gourmet Festival
คือ ครับ
มันจะเป็นงานที่รวบรวมร้านอาหารดังๆแล้วก็เป็น
ร้านอาหารดังๆในกรุงเทพทั้งหมด
ในกรุงเทพทั้งหมด
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ ร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยนะคะก็จะมีแบบว่าโอ้โหเป็น michelin ด้วยนะ เป็นถึงระดับ michelin
อืม
นะคะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มด้วยภายในงานที่เราชอบนะใครชอบ
อือหือ
drink ใครอะไรอย่างเงี้ยก็เชิญชวน
โอ้ ย
แล้วก็เป็น fine dining ด้วย
เป็นงานที่น่าสนใจแล้วพี่จะบอกอะไรให้พี่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆเวลาพี่ขึ้นเครื่องบางทีก็เป็น
ค่ะ
สายการบินอื่นบ้างหรือเจอชาวต่างชาติบ้างเขาถามว่ามาจากไหนมาจากประเทศไทยสิ่งแรกที่เขาจะร้องบอกอยู่โชคดีมากคืออาหารไทยเด็ดสุด
นี่
จริงๆแล้ว
อืม
พี่ไปที่ไหนก็ตามพี่ต้องตระเวนหาร้านอาหารไทยกินให้หายคิดถึง
อืม ใช่ไหม
คือไปทานอาหารเขาก็ทานได้แต่อาหารไทยเด็ดสุดเราโชคดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
งานเนี้ย
พลาดไม่ได้ต้องไปรวบรวมร้านอาหารที่ดังเยอะแยะเลยนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวรอวอฟเฟิลเสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปทานกันไง
ต้องไปต้องไป ครับ ให้ช่วยไหม โอเคจ้ะ
โอเคค่ะ <chuckles>